พอมีไมค์ก็เลยรู้สึก safe ขึ้น
ทุกวินาทีบนเวทีคือการสื่อสารทุกก้าวเดินแสดงว่าหนูก็เดินไปทำไมเดินเรื่อยเปื่อยเหรอเป็นพี่ใหม่เหรอเดินเรื่อยเปื่อยไม่ได้นะคะหนูต้องเดินแบบมีเป้าหมายเช่นเด็กๆงงใคร
ถูก
คุณแม่ฟังค่ะรอด คืออย่างนี้ จังหวะที่หนูเดินนะคะ หนูมองแล้วอะผู้ชายคนนั้นอยู่ตรงไหนที่หนูกำลังจะไปบอกเลิกเขาหรือหนูกำลังจะดึงเขาเข้ามาแบบว่ามาเรามาจอยกันครั้งสุดท้ายฉะนั้นทุกครั้งที่เดินมันก็คือเดินไปหาคนนี้เดินไปคนนี้เดินไป feel แสงไปเพื่อที่ให้เรากำลังจะเปิดคำแรกว่า yellow light เนี่ย อะไร ใช่ไหมคะงั้นเมื่อกี้มันเหมือนเดินเรื่อยเปื่อยอะค่ะ
แล้วหนูเขินนะพอไม่มีไมค์หนูแบบ
ก็เพราะเราไม่มีโฟกัสไงลูกเราไม่มีโฟกัสเราจึงเขินไม่รู้จะทำตัวอย่างไร
ใช่ใช่
แต่ถ้าเรามีโฟกัสโฟกัสแปลว่าอะไรโฟกัสเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดครูถามเอ็มตอนนี้ว่านิ้วนางข้างซ้ายหนูอยู่ตรงไหนหนูก็ไม่รู้หนูต้องใช้เวลา2 วิในการคิดเพราะหนูกำลังเอาโฟกัสมาอยู่ที่ครูถูกไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูไม่ได้สนใจสิ่งที่ครูพูดหนูก็จะเริ่มไม่รู้จะเอามือไม้ไว้ไหนละ นั่นมันเป็นเพราะว่าคนไม่มีโฟกัสนักแสดงที่ไม่มีโฟกัสคือฉันไม่รู้จะเข้าไปพูดเพื่ออะไรอ่ะมันก็เลยแบบแล้วฉันต้องทำท่าอะไรล่ะทีนี้ ฉะนั้นเราต้องรู้ว่าฉันกำลังมาพูดอะไรเธอฟังฉันนะเข้าใจฉันนะแล้วมาสนุกด้วยกันเธอฟังฉันนะเนี่ยทุกครั้งที่ก้าวเดินออกมาเธอฟังฉันนะแล้วมาสนุกด้วยกัน โอเคนะคะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
คุณค่ะ
เกล
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เมื่อเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที ว่าทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย มีความหมาย บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
จะมาเอาคะแนนจากฉันหรือ นั่งมองสบตาพี่คนเดียว เราเชิญคุณครูขับร้องก่อนเลยครับเพราะเสียงร้องมันต้องโดดเด่นมากๆแน่ๆ
ชอบเสียงร้อง ของคิว ก็วันนี้ร้องสู้เมื่อวานไม่ได้แต่ว่า <coughs> ก็ยังคงได้ใจไปอยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาสายตาเวลาเขามองมาเนี่ยนะฮะก็คือชอบเวลาเขามอง มาเวลาเขาจะละสายตาจากเราไปนะเขาจะมี moment มันมี timing อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเห็นแล้วแบบ มันมีอะไรไม่รู้มันแฝงไม่รู้ทางการแสดงจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าด้วยน้ำเสียงของเขาเนี่ยมันก็มีความเพราะมีน้ำหนักอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ชอบเวลาเขาใช้เสียงที่มันเป็นเสียง
ชอบ mix อะ
หลบ
mix ด้วย
แล้วเวลาเขา mix ขึ้นไปข้างบนก็ฟังแล้วก็ดูลงตัวในวันนี้อาจจะมีสักๆบ้างเล็กน้อยนะต้องดูแลสุขภาพให้ดีหน่อยเนี่ยเพราะวันจริงเนี่ยจะได้เต็มที่มากกว่านี้ มีอะไรไหมที่ครูเอ๋จะมีอะไรติว่าแต่รวมๆแล้วชอบครับ
ก็ มีติน้อยมากแต่ว่าชมมากกว่า คือคิวเนี่ย ปกติแล้วดูเป็นลิงอะ แต่พอเวลาคิว perform เวลาคิวจะร้องเพลงคิวจะนิ่งและมีสมาธิรุบเข้าไปอยู่ในเพลงได้ค่อนข้างดี Eye contact ดีคือกล้ามองแล้วตามีพลังด้วย คือสบตาคนแล้วรู้เลยว่าไม่ได้สบตาแบบฉันต้องมี
อืม
eye contact แต่ฉันจะมองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคนที่ถูกมองก็จะรู้สึกว่าเออลองให้ฉันเหรออะไรเงี้ย คือตามันมีพลังอะตาคือด้วยความที่เรามีสมาธิที่ดีนั่นเองเพื่อชอบเสียง mix ของคิว <coughs> ท่อนหลังอะสนใจอันหลังที่คิวร้องขึ้นไป คือมันจะมีหลบแล้วมันจะมี mix ใช่ไหมมีสองครั้งด้วยความที่มันคนโทนเสียงสูงเวลาใช้โทน mix ปุ๊บมันเลยทำให้แบบเออมัน กระแทกใจเราได้ นิดเดียวที่คุยตินิดนึงมันคือคุยว่าคิวกระดุกกระดิกตัวมากไปหน่อย
ครับ
มันเลยทำให้แบบฉันจะเคลิ้มอยู่แล้วจะกระดิกทำไมวะอะไรเงี้ย
มันไปเองอะครูไม่รู้เป็นอะไร
ให้มันนิ่งได้มากกว่านี้
ครับ
แล้วมันจะดีมากๆเลย
ครับ
ดีค่ะ
นิดหนึ่งครับตอนจบอะนะฮะเพราะว่าถึงนั้นมันเป็นการซ้อมก็จริงพอเพลงมันยังไม่ทันจะจบจนหมดแล้วเนี่ยเธอ
เออ
โอ้เหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วมันทำให้คนได้อะไรวะ
อืม หลุด
เมื่อกี้
ครับ
กำลังจะแบบแหมจะรอตอนจบมันจะเป็นยังไงแบบ
ทรยศ
นางเป็นคนสมาธิสั้นฮะนางบอกแต่วันแรก
ใช่ครับ
คือมีแต่สั้นใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ต่อไปอีกนิดนึงนะเมื่อกี้อุตส่าห์ยาวมาตั้งเยอะแล้วนะยาวไปอีกนิดนึงนั่นเอง
เออ ขอสัก 5 นาทีนะให้จบโชว์
ครับ
นะโอเคแล้วก็จะดีครับผมเนี่ย
จบให้เสร็จ
ครับคุณครูเจด้าครับ
ของคิวนะคะ เหมือนตะกี้ที่ ป้าแจ๋วบอกว่าคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องเด็กส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องจุดเริ่มแต่อันนี้จุดก่อนเริ่มที่แอบเห็นอะ
ใช่ อืม
มีอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ทราบว่าครูท่านอื่นเห็นไหมจุดก่อนเริ่มจะนิดนึงแต่พอเข้าเพลงปุ๊บหน้าดี feeling ดีสายตาดีร้องพี่ฟังเรื่องร้องไม่ได้เก่งไม่ได้รู้เท่าครูโรจน์แต่ว่ารู้สึกว่าชอบเสียงร้องมากพอมองไปถึงเรื่องท่าทาง สังเกตได้ว่าจะใช้มือขวาถือไมค์มือเดียวตลอด
แล้วมือซ้าย
แล้วมือซ้ายคือกำกับแบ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 บ่อยมากจน
กำและแบ
ครับ
พี่เอ๊ะนั่นมันถูกดีไซน์ให้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่ใช่คงจะเขินหรืออะไรติดเพราะนั้น
ใช่ครับ มันติดครับ
บางครั้งพี่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนเป็นถ้าไม่ต้องเล่นอย่างนี้ตลอดแต่เป็นกุมสองมือเลยจับบางครั้งหรือปล่อยอีกมืออีกข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าไปเลยให้มันดูสบายขึ้น พี่ว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่า
ฮะ
feeling หน้าหรือตาที่มองทุกอย่างมันดีแต่พอเห็นอาการของ anatomy ร่างกายเป็นกำกับแบปุ๊บ
มันขโมยซีน
มันขโมยซีนอื่นมาด้วยเข้าใจป่ะคะนอกนั้นก็คือดีแก้ตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวฝากครูไก่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ อย่างที่ครูบอกอะค่ะเรื่องสายตาคือเขามองจริงๆเขามองแล้ว คนอื่นจะเป็นอย่างนี้ค่ะที่ครูบอกว่าเวลามองล็อกแรกจะเป็นอย่างนี้สมมุติว่าครูจะมองก็ไปแต่ว่า ตื้อตื้อแล้วไปละ แต่ของเขาเขาจะมอง พอเขาจะไปแล้วเขาไป
แล้วก่อนจะลาจากนะมีชะไม้ไว้นิดนะว่า
คือเขาไปแล้วเขา
ฉันก็ไม่อยากไปมองคนอื่นนะแต่ขอไปมองหน่อยเถอะ
นะคะทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเรื่องของการค่อยๆใจเย็นนะคะค่อยๆไปสื่อสารไปให้จบทีนี้ ถามว่าสื่อสารไหมสื่อสารแค่อยากจะถามคิวว่าตกลงคิวอยากเลือกมา way นี้ใช่ไหมเพราะว่า way ในเพลงนี้มันสามารถสื่อสารได้สองทางตอนที่ป้าจ๋าเห็นป่ะคะตอนที่ให้เขาร้อง กับ เจ้าหมวยลี่อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอีกทางหนึ่งที่เราดูแล้วแบบ โถพ่อคุณเอ๋ยอย่างเงี้ยแล้วแบบสงสารจังเลยพ่อคุณเอ๋ยแม่ยกอยากจะร้อยแบงค์พันเอาไปคล้องคอ อย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ครู แล้วแต่นี้ทั้งหมดแล้วแต่คิวนะคะ
ครับ
ว่าเราอยากจะมาทางไหนเพราะเมื่อกี้เวที่คุณเลือกมาคือเหมือนแบบอ้อนคนดูอีกไกลแค่ไหนถึงจะใกล้บอกที ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถมีสองอย่างอยู่ด้วยกันได้เรากำลังสามารถพูดถึงคนหนึ่งคนในจินตนาการของเราที่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะเข้าไปถึงในใจคุณสักทีได้ แล้ว